สวัสดีค่ะ สวัสดี กันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Gafew กันในแมป เหมือนเดิมเลย ค่ะ เขาอัปเดตมาใหม่มี เครื่องบินแล้วก็เขาก็อัปเดตด่านใหม่คือด่านนี้แล้วก็ด่านกับอันนี้เพื่อจะเข้าด่านอันนี้กัน เพราะว่าทุกคนไม่เคยเห็นคงเคยเห็นแต่ด่านนั้น เดี๋ยวฟิวจะพาไปดูค่ะ ด่านนี้เลยน้องแฟนคลับมาด้วย มันก็ไม่ใช่น้องแฟนคลับปกติ Gafew รับมาแค่ นั้น รับมาจากเขาหลายปีแล้ว หลายปีทุกคนไม่เคยเห็น ก็เพราะว่า Gafew ไม่ได้พามาเล่น นี่ก็เลยกับน้องฟางขับ น้องฟางขับไม่มีแล้ว เราต้องเก็บอันนี้มาได้ เยอะๆแล้วก็ อันนี้เขาจะมีปืนมาให้เราเราไม่ต้องซื้อ อันนี้จะเก็บไปไม่ได้เพราะเราเคยเล่นแล้ว กับตากับยายกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราต่อแล้ว เองเอ้ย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  มัน โยนได้ด้วย ค่ะ Gafew ก็ไม่รู้จะเอาลวนหรือไม่เอาลวนว่านี่ไงหาน้องฟ้าขับไม่เจอ เลย ใส่ล้อ ใส่ ชึบ อุ้ย มันปืนใหญ่ล่ะ มันเป็นแค่ปืนเล็กเอง เนี่ยปืนเล็กแต่แค่ นั้นแต่คุณจะเอาเก็บก่อน เอาเผื่อน้องแฟนคลับมา น้องแฟนคลับคุณก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เอ้ย มีปืนสอน คนรู้เหมือนคุณมีปืนสอน คุณคิดว่าเติมโรบัสมา ไม่ใช่กับคุณเคย ได้ปืนมาเลย อึ๊บค่ะ อึ๊บอึ๊บ อันนี้เอานี้อึ๊บค่ะ
ถ้ามึงเขากันมึงเวลเยอะกว่ากูแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย ชาเฟืองใส่ มันเคลื่อนอยู่อ่ะน้องแฟนคลับ สวัสดีนะคะ สวัสดีด้วยนะคะน้องแฟนคลับ ก็มากัน แล้วนะ ค่ะน้องแฟนคลับ น้องแฟนคลับมาช่วยพี่ต่อหน่อยสิ น้ำมัวแต่นั่นหนา น้องแฟน ค่ะ น้องแฟนคลับอย่า มาแต่นั่น ไม่ดีจ้ะ น้องแฟนคลับไม่ได้เก็บปืนของน้องแฟนคลับ มา ผมไม่รู้มันจะหายเปล่า มันก็คือจะ ชึบอึบแช่ เก็บเก็บ เก็บ โอเค ชึบ ขอด้วยฮะ โอ้ สวัสดีน้องแฟนคลับมา จุ๋มปุ๋ยเลยค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้พวก
กับ น้องแฟนคลับ ที่สาม กันนะคะที่ไม่ได้ มาเจอกันหลายปี แล้ว ก็ขอบคุณ ด้วยนะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับ นะ ค่ะปกติน้องแฟนเขาก็ไม่ช่วย เฮ้ยค่ะสิ เติมน้ำมันอยู่ น้องแฟนคลับค่ะ เฮ้ย เขาเป็นคนภาษาไทยด้วย ไปเลยน้องแฟนคลับ น้องแฟนคลับมาค่ะมา ขอบคุณนะนะ มันไปไม่ได้ฟูไม่ได้ยินเสียง นี่มันไปไม่ได้ น้องแฟนคลับ ขอดูน้ำมันก่อน น้ำมันเหลือเท่าไหร่ก็ เยอะนะ ใส่ไหม ว่า เอาน้ำมา น้ำก็เต็ม หรือว่ามันไม่ได้ เราต้องเดินและเดินรถ
ไป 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 แข่งด้วยนะ เร็ว
มา น้องไฟค่ะน้องไฟค่ะ
บอกแล้วนะ ไม่ให้มันกินแล้วนะ ฮะ
แล้วความแล้วความ แล้วท่อนัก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  เออ อันนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราต้องใส่น้ำมันให้มันเต็ม อันนี้เราต้องใส่ เอ้ยน้องแฟครับ อย่าทำสิ กับน้องแฟนครับ แล้วจุด ขนลิต แล้วใส่ไป เราจะเฮ้ยมันเท มันเท เฮ้ย แค่ยังไม่หมด เฮ้ยมันนานนะ โอ้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยกันกับน้องแฟนคลับวันนี้ค่ะ ตัวลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆก็ติดตามมาจากช่อง Gafew ด้วยนะคะ เดี๋ยว น้องแฟนคลับว่า อัดฉันหน่อย นี่ค่ะ เฮ้ยน้องแฟนคลับเก็บยา อ๋อยังไม่ นี่ค่ะนี่ค่ะอัดด้วยค่ะ ขออัดด้วยค่ะอัดด้วยค่ะ อัดด้วย โอเคเหรอ โอ้โห โอเค ตายเลย รถมันเสียนะคะ น้องแฝดค่อยออกเกมนะ อัดก่อนนะก่อน แอดเป็นไหมล่ะ Gafew พูดกับเขานะใครนี่เฟิร์นไม่รู้จักชื่อกัน เพราะเราเคยมา เพราะเราเคย มาเป็นน้องแฟนคลับครั้งแรก ครั้งแรกที่สุดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ตายเฉย บ๊ายบาย